อย的读法อยอย的读法，这个是念ออ，这个是念ยยยอยอยอ当ย的前音字อ不发音，但ย会发中子音，因为อ它是中子音，ย它是低子音。当อ在ย的前面，อ不发音，ย要读中子音。อย在这里，อ当ย的前音字只有四个词汇，有四个词汇。อย่าอย่าอย่า它是别不อย่าอยู่อยู่它在或是存在อยู่อย่างอย่าง它是样子，อย่าง它是样子或是的样子อย่างอย่างอยากอยากอยาก想要或是希望อยากอยากอย่าอยู่อย่างอยากอย่าอยู่อย่างอยากอย่าอยู่อย่างอยากอย่าอย่า它是别或是不อย่าอย่าอยอ不发音ย会读中子音อยอายาเอกอย่าอยอายาเอกอย่าอยอายาเอกอย่าอย่า它是别不这个อย่า如果没有啊ออ่าง它会读ย่าย่าย่า因为ย它是低子音，低子音它是放เอก放เอก的声调，它应该是读中文第三音，可是因为低子音它是放เอก念头，放เอก念头，意思是说它是放เอก的声调，它应该是读中文第三音，可是它是读头的声调，它就是读中文的第四音。放เอก念头，放เอก念头，ยอายาเอกย่ายออายาเอกย่ายออายาเอกย่า如果没有ออ่าง它是读低子音，它会读ย่าย่า如果有ออ่าง在前面，它会读呀呀呀。中子音放เอก的声调，它会读เอก的声音。อยอายาเอกยาอยอายาเอกยายาอยอายาเอกยาอย่าเปียปูอย่าอยู่อยู่它是在或是存在อยู่อยอูยูเอกอยู่อยอูยูเอกอยู่ อยอูยูเอกอยู่อยู่在存在อยู่อย่าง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 的样子อย่าง的样子อย่างอยอางอยางเอกอย่างอยอางอยางเอกอย่างอยอางอยางเอกอย่างอย่าง的样子อย่างอย่างอยากอยาก这个要发音อยากอยากอยาก因为它有กอไก่在后面k อยากอยากอยาก后面它有กอไก่它要发k k k 的音在后面อยากอยากอยาก想要希望อยากอยากอยอากอยากอยอากอยากอยาก这个因为อยอยอ不发音ยอยักษ์要读中子音要读中子音中子音中子音前面是中子音结合母音，后面是中子音，后面是中子音，前面是中子音，后面也是中子音，没有声调，要读 a 的音，要读 a 的音就是发中文的第三音。前面是中子音，后面也是中子音，没有声调，要读中文第三音。อยากอยากอยอากอยากอยอากอยากอยากอยาก如果没有ออ่าง如果没有ออ่าง这个要读ยาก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 是发中文第第四音ยากยากยาก因为ยอยักษ์它是低子音，低子音结合长母音，低子音前面是低子音结合长母音，后面也是中子音，没有声调的时候要读拖的音，要读拖的音，读拖的音它就是中文第四音。ยากยาก前面是低子音结合长母音，后面是中子音，没有声调，要读拖的音。前面是低子音结合长母音，后面是中子音，没有声调，要读拖的音，读拖的音就是读中文的第四音。ยาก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 是难的意思，ยาก是难的意思，ยากยากอยอากอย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 อากอยาก อยอากอยากอยาก是想要或是希望อยากอยากอยาก平时อยาก跟อยาก是大家会常常把这两个音发音不对。通常อยาก跟อยาก大家都会把发音不太对。อยากอยาก因为这两个两个生词它都是发中文的第三音，它都是发泰语的เอก的音，发泰语เอก的音就是发中文第第三音。อย่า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 它差别在อย่าอย่า后面没有可的音，没有ก的音。อย่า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 别或是不อย่าอย่า如果อยากอยาก后面它有กอไก่อยาก后面有กอไก่它会有可的音，会有可的音。อยากอยากอย่าอยากอย่าอยาก别อย่า别或是不อยาก是想要希望อย่าอยากอย่าอยาก别想要อย่าอยาก别想要อย่าอย่าอย่า它是别不อย่าอยู่อยู่它在或是存在อยู่อย่างอย่าง它是样子อย่าง它是样子或是的样子อย่างอย่างอยากอยากอยาก想要或是希望อยากอยากอย่าอยู่อย่างอยากอย่าอยู่อย่างอยากอย่าอยู่อย่างอยากอย่าอย่าเปียอย่าเสียใจครับอย่าเสียใจครับอย่า是别เสียใจ是伤心难过ครับ是男生讲话的结语อย่าเสียใจครับ别伤心难过อย่าเสียใจครับอย่าเสียใจครับอย่าเสียใจครับ别伤心难过อย่าเสียใจครับอย่าเสียใจครับคุณอยู่ที่ไหนคะคุณ是您คุณ是您อยู่是在อยู่是在或是住在ที่ไหนที่ไหน哪里คะ是女生问问句的结语คุณอยู่ที่ไหนคะ这一句可以问您住在哪里或是您在哪里意思是说您住在哪里就问您是您家乡是住在哪里或是您现在本人在哪里คุณอยู่ที่ไหนคุณอยู่ที่ไหนคะคุณอยู่ที่ไหนคะ คุณอยู่ที่ไหนคะ您住在哪里或是您在哪里คุณอยู่ที่ไหนคะคุณอยู่ที่ไหนคะผมอยู่ผมอยู่ที่จงลี่ผมอยู่ที่我住在ผมอยู่ที่จงลี่ครับผม是我的男生ผม是我的男生อยู่是在或是住在ที่จงลี่在中坜ที่จงลี่在中坜ครับ是男生讲话的结语ผมอยู่ที่จงลี่ครับ我住在中坜ผมอยู่ที่จงลี่ครับผมอยู่ที่จงลี่ครับ我住在中坜也可以是指我在中坜我在中坜现在我在现在我人在中坜也可以这这一句可以有两个意思，我是我我家乡是住在中坜，或是我现在我在中坜ผมอยู่ที่จงลี่ครับผมอยู่ที่จงลี่ครับ我在中坜我在中坜这句我是这样用哈，ผมอยู่ที่然后写地方讲地方ผมอยู่ที่地方ครับผมอยู่ที่地方ครับ我在然后就讲地方ผมอยู่ที่จงลี่ครับผมอยู่ที่จงลี่ครับ这句可以指我现在我人在在中坜或是我家乡在中坜ผมอยู่ที่จงลี่ครับผมอยู่ที่จงลี่ครับผมอยู่ที่จงลี่ครับผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยจงยังผมอยู่ที่หัวใจมหาวิทยาลัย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 它是大学的意思大学的意思มหาวิทยาลัยจงยังจงยัง就是中央哈中央มหาวิทยาลัยจงยังมหาวิทยาลัย它是大学มหาวิทยาลัย它是大学中央是中央这一句我是泰语会讲，会把大学放在前面，中央放在后面。มหาวิทยาลัย泰语是讲大学，然后就讲名字，中文它就是中央大学。ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยจงยัง ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยจงยัง我在中央大学，我在中央大学。ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยจงยังครับ ครับ是男生讲话的结尾。ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยจงยังครับ ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยจงยังครับ这个是中央大学，中央大学，台湾的中央大学。มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัย它是大学，然后通常泰语它会把大学的名字放在后面，中央，中央มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยจงยัง泰语会讲大学，然后就写名字。中文它就是把名字放在前面，大学放在后面。中央大学，มหาวิทยาลัยจงยัง มหาวิทยาลัยจงยัง中央大学，台湾的中央大学。มหาวิทยาลัย宜兰，宜兰，宜兰就是宜兰。มหาวิทยาลัย宜兰，它就是宜兰大学。มหาวิทยาลัย宜兰，这个是宜兰大学，宜兰大学，台湾的宜兰大学。มหาวิทยาลัย宜兰，มหาวิทยาลัย宜兰，它就是宜兰大学。มหาวิทยาลัย宜兰，มหาวิทยาลัยรามคำแหง มหาวิทยาลัยรามคำแหง รามคำแหง รออามอราม คออำคำ หอแองอแหง รามคำแหง มหาวิทยาลัยรามคำแหง 这个它就是泰国的大学，兰坎恒大学，兰坎恒大学，它是泰国的开放大学。มหาวิทยาลัยรามคำแหง มหาวิทยาลัยรามคำแหง兰坎恒大学。在泰国的所有的大学都会把มหาวิทยาลัย放在前面，名字放在后面。มหาวิทยาลัยรามคำแหง มหาวิทยาลัย รามคำแหง มหาวิทยาลัย รามคำแหง兰坑横大学会把那个มหาวิทยาลัย放在前面，名字放在后面。这个是รามคำแหง大学，兰坑横大学，รามคำแหง大学，รามคำแหง大学，รามคำแหง มหาวิทยาลัย รามคำแหง มหาวิทยาลัย รามคำแหง这一位是พ่อขุนรามคำแหง这一位他是泰国国王，第三位的国王，他是创造泰泰国文字。这一位是叫做พ่อขุนรามคำแหง พ่อขุนรามคำแหง，因为在泰国早期暹罗สุโขทัย王朝，它是泰国的第一个王朝。那个时候泰国还叫暹罗สุโขทัย王朝。พ่อขุนรามคำแหง他是第三位的泰皇。中文有的中文会讲兰康恒或是兰兰康恒。พ่อขุนรามคำแหง他是创造泰文字，他是创造泰文字，是在历史大概八百年前。พ่อขุนรามคำแหง他是创造泰文字的国王。พ่อขุนรามคำแหง พ่อขุนรามคำแหง他是泰皇的其中之一，有有称为大国王，大国王。พ่อขุนรามคำแหง พ่อขุนรามคำแหง，所以那个兰坑横大学，他就是取那个พ่อขุนรามคำแหง泰国的第三位的国王的名字，รามคำแหง รามคำแหง พ่อขุนรามคำแหง พ่อขุนรามคำแหง。在สุโขทัย王朝的时期，我们称国王为พ่อขุน พ่อขุน พ่อขุน，然后就讲国王的名字，พ่อขุนรามคำแหง พ่อขุนรามคำแหง พ่อขุน他就是爸爸的意思。在สุโขทัย王朝会把国王当成爸爸，然后就称พ่อขุน พ่อขุน พ่อขุนรามคำแหง พ่อขุนรามคำแหง มหาวิทยาลัย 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 รามคำแหง这一家大学它是开放大学，就是它是开放给大家可以报名去读大学，虽然还没有高中毕业，也可以去报报名去读大学，然后可以把那个累积分数累积，当我们高中毕业后，我们就可以把我们之前读的分数转过来就可以了。它是泰国开放的大学，大家都可以报名去上课。
มหาวิทยาลัย รามคำแหง มหาวิทยาลัย รามคำแหง，它就是รามคำแหง大学。所有的大学都是把มหาวิทยาลัย放在前面，学校的大学的名字放在后面，มหาวิทยาลัยรามคำแหง。其他的大学都是把มหาวิทยาลัย放在前面，名字放在后面。只有จุฬาลงกรณ์大学，他会把名字放在前面，มหาวิทยาลัย放在后面。จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย，它就是จุฬาลงกรณ์大学，它是泰国第一所大学，也是泰国第一名大学。จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย，这个是จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย，它就是在世界排在一百名之内。จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย，因为这一所大学，它是泰国的第一所大学。为了纪念学校起源人泰皇拉玛五世皇，因为泰皇拉玛五世皇开始建学校给皇室的人员来上课，后来拉玛六就把这个学校转成大学，给人民可以来上课。然后拉玛六世皇于西元一九一六年以拉玛五世皇的名字命名此第一所大学为จุฬาลงกรณ์大学，然后泰语就用จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณ์它就是拉玛五世皇的名字，จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย，然后就用到现在为止。所以那个จุฬาลงกรณ์大学的泰名就会把จุฬาลงกรณ์的名字放在前面，มหาวิทยาลัย放在后面。จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย是泰国的第一所大学，也是泰国的第一名大学。จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คุณเรียนอยู่ที่ไหนคะ คุณเรียนอยู่ที่ไหนคะ คุณ คุณ คุณ是您เรียน是上课学习คุณเรียน您上课อยู่它是在อยู่是在ที่ไหน是哪里คะ是你身份的结语คุณเรียนอยู่ที่ไหนคะ คุณเรียนอยู่ที่ไหนคะ คุณเรียนอยู่ที่ไหนคะ您上课在哪里？中文它就是您在哪里上课？คุณเรียนอยู่ที่ไหนคะ คุณเรียนอยู่ที่ไหนคะ 您在哪里上课？这一句它是问您现在您在哪里上课？คุณเรียนอยู่ที่ไหนคะ คุณเรียนอยู่ที่ไหนคะ ผมเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยจงยังครับ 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 ผมเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยจงยังครับ我在中央大学上课。คุณ คุณเป็นอย่างไรบ้าง คุณเป็นอย่างไรบ้าง您如何คุณเป็นอย่างไรบ้าง您如何这个คุณเป็นอย่างไรบ้าง我们可以问在哈，就想人人怎么了？他人他人如何或问他人跌倒如何คุณเป็นอย่างไรบ้างคุณเป็นอย่างไรบ้าง或是问人感冒คุณเป็นอย่างไรบ้าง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 您如何就可以问在很多状况คุณเป็นอย่างไรบ้าง如果我很好就回答สบายดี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 是很好สบายดี是很好这个这一句它是用在回答我很好สบายดีค่ะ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 很好意思是我很好สบายดีค่ะสบายดีค่ะ如果我们很好就回答สบายดีค่ะสบายดีค่ะสบายดีค่ะ如果不舒服感冒就回答ไม่สบายครับไม่สบายครับไม่它是不สบาย是舒服ไม่สบาย不舒服ครับ是男生讲话的结语ไม่สบายครับไม่สบายครับไม่สบายครับ不舒服它就是感冒ไม่สบายครับไม่สบายครับ不舒服感冒ไม่สบายครับไม่สบายครับไม่สบายครับ不舒服感冒不太舒服ไม่ค่อยสบายครับไม่ค่อยสบายครับค่อย在这边它是不太ไม่ค่อย它不太ไม่ค่อย不太ไม่ค่อยสบาย是舒服ไม่ค่อยสบายครับไม่ค่อยสบายครับ不太舒服有点感冒ไม่ค่อยสบายครับไม่ค่อยสบายครับ不太舒服有点感冒ไม่ค่อยสบายครับไม่ค่อยสบายครับ ไม่ค่อยสบายครับ不太舒服ไม่ค่อยสบายครับ不太舒服有点感冒คุณอยากทาน您想吃อยาก它是想要希望ทาน是吃คุณอยากทานอะไรคะคุณอยากทานคุณ是您อยากทาน是想吃คุณอยากทาน您想吃คุณอยากทานอะไรคะอะไร是什么คะ是拟声问句的结语คุณอยากทานอะไรคะคุณอยากทานอะไรคะ您想吃什么ผมอยากทานผมอยากทาน我想吃这个是我ผม是我的男生ผมอยากทานข้าวผัดครับผมอยากทานข้าวผัดครับ我想吃炒饭ข้าวผัด是炒饭ผมอยากทานข้าวผัดครับผมอยากทานข้าวผัดครับ我想吃炒饭ผมอยากทานข้าวผัดครับ这个是炒饭ข้าวผัดผมอยากทานข้าวผัดครับ我想吃炒饭ผมอยากทานข้าวผัดครับผมอยากทานข้าวผัดครับ这个也是炒炒饭ผมอยากทานข้าวผัดครับผมอยากทานข้าวผัดครับผมอยากทานข้าวผัดครับ我想吃炒饭ฉันอยากทานผัดไทยค่ะฉันกันค่ะ是女生ฉันอยากทานผัดไทยค่ะผัดไทย它是泰式炒粿条ฉันอยากทานผัดไทยค่ะฉันอยากทานผัดไทยค่ะ我想吃泰式炒粿条ฉันอยากทานผัดไทยค่ะผัดไทย泰式炒粿条这个是泰式炒粿条ผัดไทยผัดไทยฉันอยากทานผัดไทยค่ะฉันอยากทานผัดไทยค่ะผมอยากทานผัดไทยครับผมอยากทานผัดไทยครับ我想吃泰式炒粿条ผม跟ครับ是男生讲话ผมอยากทานผัดไทยครับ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 这个是ผัดไทย泰式炒粿条ผมอยากทานผัดไทยครับผมอยากทานผัดไทยครับผมอยากทานผัดไทยครับ。